นี่เลยปุ๊บพยายามไม่มากุ้ง เนี่ย เพื่อนแม่ มานั่งตรงย้ายตัวแล้วจะมา ก็มาว่า ย้ายตัวที่สิบไม่ได้วันป่า ถามแม่ได้บางอย่างหมู่
บ้านใครฝนตกบ้างทุกคนวันนี้ เช้าวันนี้อากาศแจ่มใสฝนตกรายงานข่าวจากประเทศไทยนะคะ ประเทศไทย in Bangkok ดาวคะนอง <laughs> รายงานข่าวนะ ฝนตกนะเช้า ตกแต่เมื่อคืนเนาะป้าออนสวัสดีค่ะป้าออน ตกไหมตกไหมฝนตกไหมคะ คุณวีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าออนสวัสดีนะคะ Good morning คนล่าฝันคือหนาโซ่ <laughs> เฮ็ดงานหลาย แม่น้องสวัสดีค่ะแม่น้องคนล่าฝันก็มานะ ให้ไปแจกพี่อ้ายก่อนเอาแต่แม่น้อง แอปมันหายแล้วพี่อ้ายฟิลเตอร์หายเหรอ <laughs> ตกคือกันจ้าตกแห้งเนาะคนล่าฝันสวัสดีค่ะจากป้าออนปูปูลงแล้วเหรอ Good morning ปูปูค่ะ ฝนตกไหมสารยาตกไหม สารยาฝนตกไหมแม่น้องสวัสดีจ้าจากปูปูนะแม่ปูสวัสดีจ้าจากแม่น้อง สารยาฝนตกบ่ เมื่อคืนนี้ตกหนักเนาะเมื่อคืน ลมโชยมา พัดโบยไป คนล่าฝันที่รักครับจากปูปูนะคะหวานแต่เช้าเลยนะ หูฟังซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้นะ เสียงไม่ค่อยดีเนาะการละครั้งหนึ่งไปตัดคลิปแล้วแม่ปูมัดไว้อ๋อ ตัดคลิปเลย นี่ก็อย่างนี้แหละเนาะทำไปถ้าเครื่องนี้ได้ไปเล่นนะคะไม่ได้ตัดคลิปเนาะ เมื่อเช้าก็ลุกมาทำตั้งแต่เช้าเลยเช้ามืด ปูปูสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะสวัสดีคนโชคดีจากพี่แพตตี้นะคะสวัสดีค่ะพี่แพตตี้ เสียดายเนาะลืมไปว่าฝั่งลาวนะคะ ลืมฝั่งลาวแม่เมื่อคืนนี้นะ พี่ชอบเนาะชอบ90นะคะก็เลยห้อย06ไปด้วยนะ ก็เลยวินมองๆนะคะ แล้วก็สามตัวหน้าไปออกสามตัวหลังนะ ไปซื้อสามตัวหน้าไปออกสามตัวหลังนะคะ622 662นะ เสียดายมากนะคะ เกือบเป็นเศรษฐีน้อย <laughs> แอดแม่ปูทักทายจากพี่ไอ้นะคุณแพตตี้สวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะป้าออนค่ะจากพี่แพตตี้นะคะ รวยบ่ได้สี่ใบเทาเนาะ จอดกินข้าวตามสบายค่ะปูปูตามสบายนะคะ ได้4ใบเทา4ใบเทา5ใบแดง คนล่าฝันสวัสดีค่ะจากพี่แพตตี้นะคะ คนล่าฝันก็พี่อ้ายแหละพี่ อ้ายนะคะ แกปลอมตัวมา <laughs> วันนี้แกปลอมตัวมา คนล่าฝันคือพี่อ้ายนะคะ กับงานไปด้วยนะ เขาจะเอางานไปเสนอที่เขาเอางานไปเสนอที่มาเลเซีย โอเคนะ จะเอางานไปเสนอนะคะเขาเร่งทำนะ เร่งทำให้เขาเขาจะไปเที่ยวด้วยเอางานไปเสนอด้วยนะ เสื้อลูกไม้นะคะมาเลเซียก็ชอบใส่นะ เสื้อลูกไม้มาเลก็ชอบใส่นะสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะคะจากพี่อ้ายนะคะ คนล่าหญ้าอ่อนหรือเปล่า <laughs> กินหญ้าอ่อนหลายเด้อเจ้า สิเพี้ยหัวใจเด้อสิท้องเสียสิเพี้ยหัวใจเด้อ กินหญ้าอ่อนนะ หญ้าแก่หญ้าอ่อนก็กินมาหมดแล้วเนาะแต่จริงๆนะหญ้าแก่จะอยู่กับเรามากกว่าหญ้าอ่อนนะคะ นะ <laughs> หญ้าอ่อน <laughs> หญ้าอ่อนก็ไปเกิดที่ใหม่เรื่อยๆอ้าวปิ้งเด้อสิเด็กจากพี่อ้ายนะ โออินเตอร์มากจ้ะคุณวีเฮงๆมาฟังใช่ใช่ เขาจะไปทางโน้นเนาะเวียดนามมาเลประมาณนี้เนาะเสื้อลูกไม้นะ